ก็สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกับช่องนกพิราบสีขาวอีกเช่นเคย นะครับ ก็วันนี้ผมก็มีความรู้ดีๆ เกี่ยวกับการเดินป่านะครับ มาฝากพี่ๆเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับผมมากับอาจารย์นะครับ คือเป็นอาจารย์ที่น่านับถือคนหนึ่ง
สวัสดีครับ
นะครับชื่อว่าอาจารย์เพชรนะครับ ผมจะมาแชร์ประสบการณ์นะครับ ประสบการณ์จริงนะครับ เกี่ยวกับเรื่องอะไรอาจารย์วันนี้
เรื่องผีโพรงครับ
นะครับ วันนี้ก็มาฟังเรื่องผีโพงกันนะครับ ว่าคือ พี่ๆหลายท่านนะครับ ก็เคยถามเข้ามานะครับ ว่าผีโพงมันเกิดจากอะไรนะครับ วันนี้ผมจะมาให้อาจารย์เล่าให้ฟังนะครับ มาเจอประสบการณ์จริงของแกนะครับ ให้พี่ๆเพื่อนๆฟัง ครับผม
นะครับผีโพรงนี่ ส่วนมากจะเป็นภาคเหนือพี่น้องนะ มันจะเป็นภาคเหนือนะครับผีโพรงเนี่ย รู้ไหมมันเกิดมาจากอะไรจากว่านพี่น้อง ว่านเนี่ยเหมือนกับว่านนี่จะรูปทรงเหมือนกับพวก ไอ้เนี่ยพวกขมิ้นนะครับว่านมันจะเป็นเหมือนขมิ้นเลยนะครับ
เขาเรียกว่าว่านผีโพรงใช่ไหม
ว่านผีโพรงนะครับเขาจะเอาไปปลูกนะครับไปปลูก มันก็จะเป็นดอกสีแดงนะครับเป็นว่านมันจะเป็นดอกสีแดง นั่นแหละคนที่ปลูกนั่นแหละนี่แหละครับ พอตอนกลางคืนเนี่ยจะออกมานะครับ ผีโพรงมันจะเป็นไฟมีอยู่สองอันนะครับที่รูจมูกจะเป็นสีแดงนะครับ จะเป็นสีแดงอยู่ที่จมูกเนี่ย
แล้วคือว่านว่าว่านผีโพงเนี่ยอาจารย์คือมัน มีความเป็นมายังไงเกี่ยวกับว่านไอ้ตัวเนี้ย
ก็เกี่ยวมาคือว่า มัน อยู่ในป่านะครับเขาไม่รู้ว่าจะเป็นวานผีโพรงเขาเอามาปลูกคือว่า
อ๋อ
เขาอยากรวยใช่ไหมเขาอยากรวยเขามีคนบอกว่านี่เป็นว่านนี่นะเขาคนที่ว่าไม่รู้ว่าเป็นว่านผีโพรงนะครับ
ก็เอามาปลูกที่บ้าน
เอามาปลูกที่บ้านถ้าปลูกแล้วจะร่ำรวยนะครับ นี่แหละ คือว่า ก็ที่เขาให้รู้ว่าผีโพรงนี่จะมีสมบัตินะครับจริงไหมพี่น้อง อันนี้จริงนะครับ เขาอยากได้สมบัติเนี่ย พอกลางคืนนี้จะออกมาก็จะไปกินพวกกบพวกเขียดนะครับ มันจะเป็น พอจะกลายเป็นผีโพรงเนี่ยพี่น้องไอคนที่ไปปลูกเนี่ยเป็นควันสีขาวมันจะออกมา แล้วก็มีไฟอยู่ตรงนี้ครับที่จมูกนี่แดงนะครับ ประมาณขนาดมากำปั้นได้นะครับ มองจะกลายเป็นขนาดกำปั้นได้นะ
แล้วหน้าตาร่างกายมันอยู่แบบไหนไอ้ผีโพรง
ก็เหมือนผมซีด เหมือนกับ แบบ ผมซีดนะครับแล้วก็ตาเหลือกๆนะครับตาเหลือกๆแล้วก็บนตรงนี้จะเป็นสีขาวตาเหลือกๆ นะครับบางคนก็เล่นของมาก็ บางคนเล่นของก็ กฎที่อาจารย์เพชรบอกว่าห่วงห้ามกฎห่วงห้าม ห้ามเด็ดขาดเลยบางคนทำผิดกฎก็เป็นเอง นะครับส่วนมากจะเป็นภาคเหนือนะครับผีโพรง นะครับ
ก็คือบางคนก็ได้เอาว่าน ไอ้ว่านผีโพงเนี่ยมาจากในป่าก็คือเขาไม่รู้ใช่ไหมก็คือเขารู้แต่ว่าก็คือว่านนี้มันมาปลูกแล้วจะร่ำรวยอะไรแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ ใช่ใช่
ก็เลยเหมือนบางคนก็ทำผิดกฎ
ครับ
ก็คือเหมือนกับของก็เข้าตัว
ของเข้าตัว
อืม
เวลาฝนตกเนี่ยฝนตกนะพี่น้องสังเกตดูเลยนะครับต้องเจอแน่ บางที กบเนี่ย ไม่มีไส้
อืม
หัวหายไม่มีไส้นะครับนี่ เหลือแต่ช่วงขาลงมานะครับไส้ไม่มีนะครับนั่นบางตัวก็ซีดหมดเพราะว่า เขาดูดเอา สิ่งที่ว่าคาวข้างในกบหมดนะครับผม ก็ถ้า นี่เรื่องอย่างหนึ่งถ้าเราเจอสมมติว่าผมไปเจอเนี่ย ผมไปเจอเนี่ยมันตามมาคาดแขนเนี่ยผีโพรงนี่ครับอาฆาตแค้นเลยมันจะเอา เขาเรียกว่า ก้านกล้วย ไปโยนใส่บ้านข้ามหลังคาพี่น้องข้ามหลังคาที่เราเจอ
อืม
อันนั้นแหละบ้านตรงนั้นจะอยู่ไม่สุขเลยนะครับจะอยู่ไม่สุขเลยถ้าเราเจอไฟผีโพรง คือว่า อย่าไปยุ่งกับเขา นะพี่น้องถ้าเราไปเจอเนี่ยอย่าไปยุ่งกับเขาเลยเราเดินออกเลยอย่าไปยุ่งกับเขาเขาก็อยู่ส่วนเขาเราก็อยู่ส่วนเราดีกว่าอย่าไปยุ่ง ถ้ายุ่งปุ๊บ อะไรจะเกิดขึ้นพี่น้อง นะอะไรจะเกิดขึ้น ถ้า บางทีฆ่าเลยนะครับบางทีถ้าเราไปเจอเนี่ยมันจะอาฆาตแค้นเลยพี่โพงเนี่ยอาฆาตแค้นมาก จะเอาไอ้ก้านกล้วยนะไปโยนขามหลังคาบ้าน บ้านนั้นจะอยู่ไม่สุขเลยน้อง
อืม
จะอยู่ไม่สุขเลย บางทีก็อยู่ดีๆไฟไหม้บ้านฮะ
อืม
นี่แหละ แต่พูดถึงว่าถ้าเราไปเจอเนี่ยเจอไฟที่อาจารย์เพชรว่าเนี่ย ห้ามเลยพี่น้องไม่ต้องไปยุ่งกับเขาเลยปล่อยให้เขา อยู่ส่วนเขาเราอยู่ส่วนเราดีกว่า เราคนแยกทางกันอยู่นะครับนี่ถ้ามันเห็นหน้าถ้าเราเห็นหน้าพี่โพรงนั้นน่ะ มันจะอาฆาตแค้นเลย นะครับ
ก็เรื่องราวนะครับบางที พี่ๆเพื่อนๆก็อาจจะเคยฟังในนิทานในเรื่องเล่าอะไรต่างๆนะครับก็คือทุกอย่างนะครับที่มันเกิดขึ้นมาจากนิทานอะไรนะครับมันเกิดมาจากเรื่องจริงทั้งหมด
ครับ ใช่ ถูกต้อง
นะครับก็คือมันไม่ใช่เป็นแค่เรื่องเล่านะครับก็คือทุกอย่างมันมาจากเรื่องจริงนะครับและอาจารย์ที่ว่าผมนั่งอยู่นะครับก็คือแกก็ได้เล่ามาจากประสบการณ์จริง
อืม
นะครับ
นะครับที่เรามาก็ประสบการณ์จริงล้วนๆพี่น้องไม่ใช่ว่าฟังเงียบไม่ใช่นะครับ ก็คนเฒ่าคนแก่เล่าให้ฟังพี่น้อง บางทีก็ไปเจอกับตัวเองนะครับ นะครับก็ย้ำอีกเรื่องหนึ่งเหมือนเขาว่ากระสือ
อืมกระสือใช่ไหมกระสือ
เคยได้ยินไหม มันก็เป็นว่านเหมือนกันครับ กระสือนี่มันเป็นว่านเหมือนกัน เขาบอกว่ากระสือติดต่อกันยังไงก็ถังน้ำลาย
อืม
ใช่ถังน้ำลายเนี่ย ถ้าพี่โนไม่เชื่อ ที่ว่า หมอปลาไปท้าพิสูจน์นะครับอันนี้ก็ไม่ได้พูดถึงแกนะครับก็เปรียบเทียบนะครับนั่น กระสือนี่มันเป็นว่าน กระสือนี่เป็นว่านเหมือนกับว่านผีโพรงนี่แหละครับ สมมติว่าแก่แล้วจะสืบทายาทยังไงก็โลก็ถุยน้ำลายใส่ขันและให้หลานกิน นั่นแหละ
ก็คือหลานก็จะสืบทอดใช่ไหม
ใช่จะสืบทอดมันจะเป็นไฟ
อืมจะสืบทอด
แดงๆกับ รับมีแต่คอมีแต่ไส้ นะครับ
อืม
กระสือออกช่วงไหนช่วงกลางคืนช่วงประมาณ เดือนดับหรือเดือนดับนะครับ ลองสังเกตดูเลยจะไฟจะขึ้นบนก็ฟลับฟลับฟลับนะครับ ก็หนังที่เขาทำให้ดูก็คือว่าเรื่องจริงนะครับผม
อืมอ่า
นั่นนะครับมาซ้ำ ที่ว่ากระสือเกิดมาจากอะไรนะครับเป็นว่านเหมือนกันครับ อาจารย์เพชรก็ไม่รู้เหมือนกันครับก็เขาว่าเป็นว่านเหมือนกันว่านกระสือนะครับเขาไปปลูกเหมือนกัน มันจะแตกมานะครับแตกโกมาจะเป็นเหมือนดอกสีแดง
อืม
เหมือนกับดอกผีโพรงเลยนะครับ ก็อาจารย์เพชรก็เจอมากับตัวเองเหมือนกัน วันนี้ถ้าพูดเรื่องกระสือเนี่ย จะเล่าให้ฟังครับผม ประสบการณ์ล้วนๆเลยสมัยต้องเป็นเด็กๆนะครับ ฝนตกแบบนี้แหละ บ้านอาจารย์เพชรมันจะเป็นทุ่งนาใช่ไหม
อืมใช่
เว ลาฝนตกเนี่ย กบเขียดมันจะออกใช่ไหม
อืมใช่ใช่
เราไปยิง พี่น้องคิดดูว่า อาจารย์เพชรยิง รู้จักนกเขาไหมนกเขาไฟนะ
อืมนกเขาไฟ
นั่นแหละ พอยิงนกเขาปุ๊บ ตกเพื่ออาจารย์เพชรไปจับแล้วมีไฟขึ้นมา
อืม
อาจารย์เพชรนึกว่าลุงที่บ้านอาจารย์เพชรว่าลุงได้ไหม อาจารย์เพชรเดินไป แกก็ขยับเข้ามา
อืม
พอว่าลุงได้ไหมพอเดินเข้าไปแกก็ขยับออก
อืม
ไฟนั่นขยับออกขยับออกขยับออก พออาจารย์เพชรว่าได้ไหม ก็ขยับออก ทีนี้ก็ ยังไงเนาะวะ
มันจักจะยังไงแล้วใช่ไหมตัวนี้อืม
มันใช่จะยังไงแล้ว ทีนี้ปิดไฟ ส่งขยับออกไปไกลพอส่งไฟปุ๊บมาเลย
อืม
ลงไฟนั้นวิ่งใส่เรามาเลย
อืม
คิดว่าเพื่อนที่ว่าส่งไปอ่ะวิ่งเข้ามาเลยอาจารย์เพชรต้องปิดไฟหลบ ไอ้ บังกับต้นเขาเรียกว่าต้นตะเบกของเขมรภาษาเขมรเขาเรียกว่าต้นตะเบกต้นใหญ่ๆ
อืมต้นตะเบก
ขนาดนั้นแล้วพี่น้องรู้ไหมอะไรจะ อะไรเกิดขึ้น
อืม
พอเราส่งไปมันอาจารย์เพชรวิ่งเลยพี่น้องคิดดูแล้วไปยังไงอ่ะ ประมาณ ไม่ถึงบ้าน พี่น้องรู้ไหมไปสั่นอยู่แบบนี้นะครับ สั่นอยู่แบบนี้5 วัน 5 คืนนะครับนอนสั่นแบบนี้ต้องถ้าภาษานี่เขาเรียกว่า ต้องไปทำพิธีใช่ไหม
อืมต้องไปทำพิธี
พิธีเรียกขวัญกลับ
อืมใช่ใช่
นั่นแหละ นั่น เรื่องอาถรรพ์นี่มีมากมายพี่น้อง นั่นแหละ
คือทุกอย่างนะครับคือของมันต้องมี
ใช่ ใช่
นะครับของมันต้องมีความรู้ก็ต้องมีนะครับก็ของก็ต้องอยู่คู่กับความรู้ด้วยนะครับ ในเมื่อของไปอยู่กับคนที่ไม่มีความรู้นะครับสุดท้ายเป็นยังไงอาจารย์ถ้าว่าของไปอยู่กับคนที่ไม่มีความรู้
ก็
ของเข้าตัว
ของเข้าตัว
อืม
นะครับไอเรื่องกระสือนี่ส่วนมากมันจะเป็นพวก ไอ หมอ ที่ว่าเขาเป็นเหมือนหมอตำเยแบบนั้นน่ะ
อืมหมดตำแย
พวกที่ว่าเป่าของโบราณไว้นั่นนั่นแหละคนหวงห้ามก็เป็นเองนะครับส่วนมากจะเป็นกับผู้หญิงนะครับ
ครับ
นั่นเลย คือว่าของนี้กูจะเรียนชุดว่าของนี้กูจะเรียนแบบเรียนมากเกินน่ะ
อืมใช่ใช่
คือว่าเรียนมากเกินเลยของหวงห้ามทำไม่ครบแบบนั้นน่ะ แล้วก็ มาของเนี่ยมันสะสมแล้วเข้ากินตัวเองนะครับ
อืม
กินตัวเองจน บางทีนี่กระสือนี่กินตัวเองจนตัวเองตายแล้วก็ไอ้คนที่ว่าอยู่ในร่างนั้นน่ะคือว่าตายแล้วพี่น้อง คือว่าที่อยู่นี่คือว่า เป็นผีนะครับเป็นกระสือนะครับ
อืม
กฎหวงห้ามเยอะครับ
ก็โอเค
สุดเลย
ก็โอเคนะครับ ก็ความรู้จากอาจารย์เพชรนะครับก็ไม่มากก็น้อยนะครับก็เป็นแนวทางให้กับพี่ๆเพื่อนๆหลายท่านนะครับที่ชอบเกี่ยวกับการใช้ชีวิตในป่าการเดินป่าอะไรต่างๆนะครับก็คือ เรื่องคุณไสยมนต์ดำเรื่องสิ่งลี้ลับต่างๆนะครับก็แกก็เล่าให้ฟังมาข้างต้นแล้ว
ใช่
นะครับ ก็ความรู้ดีๆนะครับมาฝากพี่ๆเพื่อนๆเรื่อยๆ นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมกับอาจารย์นะครับต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับก็คอมเมนต์ใต้คลิปเลยพี่น้องอยากให้อาจารย์เพชรเล่าเรื่องอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปเลยทั้งสองช่องเลยนะครับทั้งช่องอาจารย์เพชรหมอผีแล้วก็ นกพิราบขาวนะครับ นั่นนะครับคอมเมนต์มาเลยอยากให้อาจารย์เพชรกับ น้องนกพิราบขาวเล่าเรื่องอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปเลยนะครับโอเคครับ ครับผม